เดี๋ยวนี้ครับบาสจะพามาชม Ora 07เป็นรถทรงซีดานรถไฟฟ้ารถทรงซีดานที่เล่นระยะทางไกลมากๆนะครับ วิ่งได้สูงสุดถึง 640 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับแล้วมอเตอร์ของเขาเนี่ยตัวกลางเนี่ย 204 แรงม้าเดี๋ยวเรามาดูออปชันกันว่าน่าใช้ไหมนะครับเริ่มจากด้านหน้าเลย นี่ไฟทรงกลมสุดคลาสสิกมี daylight นะครับไฟสูงไฟต่ำอัตโนมัติโคมไฟโปรเจคเตอร์ LED ปรับไฟสูงไฟต่ำอัตโนมัติ นี่ เซ็นเซอร์หน้าหลังมีให้ 6 จุดนะครับ ชายกันชนด้านล่างตรงนี้ นะครับเป็นไฟฟ้านะครับเวลาที่ลูกค้าขับที่ความเร็วสูงมอเตอร์ร้อนขึ้นมา heat ขึ้นมาปุ๊บตรงนี้จะเปิดช่องดักอากาศไฟฟ้าอัตโนมัติด้วย มีกล้องรอบคันมาให้อยู่แล้วรถระดับนี้นะครับล้อแม็กขอบ 18 นะครับลาย two-tone ให้ยางแฮนค็อกมา ช่องชาร์จไฟอยู่ตรงนี้นะครับ รองรับการชาร์จไฟสูงสุดที่ 80 กิโลวัตต์นะครับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมีมาให้นะครับขอบ กระจกเป็นแบบอลูมิเนียม สีด้านๆดูไม่มีอายุดูไม่มีอายุนะครับเป็นดูแบบวัยรุ่นวัยรุ่นสปอร์ตหน่อยเปิดมาปุ๊บ ขอบประตูแบบ frameless นี่ ด้านท้ายครับนี่เรามาดูด้านท้ายกัน สปอยเลอร์ไฟฟ้ามีมาให้นี่ อยู่ที่ว่าลูกค้าจะปรับตั้งยังไงเนาะก็ ปลดล็อกให้มันขึ้นเองเลยก็ได้หรือปรับตั้งที่ความเร็วก็ได้นะครับ แล้วก็ ไฟเบรกด้านท้ายก็เป็น แนวทรงกลมวงรีให้รับกับไฟหน้านะครับ แล้วตัวนี้นะครับเป็นประตูท้ายไฟฟ้าพร้อม kick sensor นะครับ นี่ประตูท้ายพร้อม kick sensor นะครับเป็นประตูท้ายไฟฟ้านะครับ ด้านหลังอย่างกว้างดูก่อนดูก่อนแล้วเบาะแถว2สามารถปรับพับได้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ต้องการขนของแนวยาวพับไปเลยนะครับ เราคลิกปิดดีกว่าจะได้เท่นี่ เป็นไง คลิกเปิดคลิกปิดคลิกปิดได้นะครับเรามาดูด้านในกันด้านในแบบสปอร์ตสุดๆนะครับมา ว่ามีออปชันอะไรบ้างนะครับ นี่ด้านในก็เป็นเบาะหนังอยู่แล้วนะครับ เบาะทรงสปอร์ต ปรับไฟฟ้า8ทิศทางพร้อมด้านหลังนะครับ สำหรับตัวนี้ นี่พวงมาลัย3ก้านนะครับมีมาให้โอ้โหสปอร์ตสุดๆคอนโซลกลางนะครับแบบรถซุปเปอร์คาร์ นี่ จอก็ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับก็เวลาที่ลูกค้าขับทางไกลไม่ต้องกลัวกวนสายตาแล้วมีเรดาร์ให้ตรงนี้ก็มีขึ้นมาให้นะครับที่หน้าจอผู้ขับขี่ตรงนี้มีเรดาร์ให้ด้วยเวลาที่มีรถด้านหน้าเนี่ยมันจะขึ้นมาให้เลยว่ามีรถกี่คันนะครับ คันนี้ก็ เป็นแบบ จะบอกว่าไงออปชันเป็น full option อยู่แล้วนะครับเป็นลำโพง8ตำแหน่งพร้อมซับวูเฟอร์นะครับ ดีไซน์สปอร์ตสปอร์ตหลังคาอาจจะต่ำนิดนึงให้ feel แบบรถสปอร์ตหลังคาแบบกระจกนี่ หลังคากระจกนะครับ ตัวนี้ก็จะเคลือบตัวสารกันความร้อนมาให้อยู่แล้วนะครับแล้วก็เคลือบสีดำมาให้นะครับไม่ต้องกลัวร้อนนะครับนี่ wireless charge มีมาให้ ตรงนี้ที่วางแก้วมีมาให้เก็บซ่อนอย่างดี กระจกตัดแสงอัตโนมัตินี่ สำหรับตรงนี้สาวๆน่าจะชอบ ไฟ LED นะครับนี่ เอาไว้แต่งหน้ากันได้เลย ครับ อันนี้คือเดี๋ยวเราลองนั่งด้านหลังให้ดูเพราะว่าทรงรถสปอร์ตแนวเนี้ย ด้านหลังลูกค้ากังวลว่ามันจะติดหัวไหมเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่บาสสูง180นะ ก็เหลือประมาณนี้ประมาณกำมือหนึ่งนี่ก็นั่งได้นะครับมีแอร์แถว2มาให้นี่ ที่พักแขนมีมาให้ครบ ambient light ถึงด้านหลังเลย ท่านใดกำลังมองหารถไฟฟ้าทรงแบบสปอร์ตสปอร์ตแต่ว่า เรโทรดูแล้วคลาสสิกใช้ได้เรื่อยๆนะครับผมแนะนำเลย Ora 07 ในราคานี้ผมบอกเลยว่าคุ้มสุดๆตัวนี้นะครับตัวที่ผมพูดไปเนี่ยราคา 1,219,000 บาทนี่640 โลแล้วนะครับตัวนี้นะครับมีโปรโมชั่นตอนนี้ก็คือว่าโปรแรกแล้วกันเนาะ ส่วนลด 30,000 โปร 2 ดอกเบี้ย 0% โปร 3 ฟรี home charger พร้อมกับ ฟรีค่าบำรุงรักษานานถึง 5 ปีเลยทีเดียวโอ้โห ใหญ่นะครับ ถ้าเกิดท่านใดมองไม่ออกก็ประมาณรถพวก Camry Accord ยาวประมาณนั้นนะครับสำหรับท่านใดนะครับต้องการที่จะ test drive นะครับ สามารถทักหาบาสได้เลยนะครับมีบริการ test drive ให้ถึงบ้านนะครับหรือว่าจะมาที่โชว์รูมก็ได้นะครับ ยังไงก็โทรมา firm บาสไว้ก่อนว่าจะเข้ามา test drive วันไหนเดี๋ยวบาสจะได้เตรียมรถมาให้นะครับเดี๋ยวบาสลงเบอร์ไว้ให้ด้านล่างนะครับสำหรับคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ